เป็นแค่วัตถุเป็นก้อนธาตุ มีธาตุดินน้ำไฟลมมาประชุมกันนะด้วยกำลังของกรรม มารวมตัวกันขึ้นมาเป็นรูปร่างอย่างนี้ แล้วก็มีจิตมีวิญญาณครอบครองก็มีชีวิตขึ้นมา เวลาเราจะตายนะ จิตมันก็ดับลงไปก่อน พอจิตดับนะร่างกาย ก็ถือว่าไม่มีชีวิตแล้ว ทันทีที่จิตดับลงไปนะ เกิดเรียกจุติจิตจิตมันหลุดออกจากภพนี้แล้ว เราตาย พอตายนะ ธาตุดินน้ำไฟลมก็จะดับ เป็นลำดับ คนไทยจะชินกับคำว่าดินน้ำลมไฟ แต่ใน คัมภีร์จะใช้ดินน้ำไฟลม ไม่ใช่ดินน้ำลมไฟ ตอนเราเกิดนะ ธาตุดินของแม่ มีอยู่ ธาตุน้ำของพ่อรวมเข้าไปนะ เกิดพลังงานพลังของชีวิตคือธาตุไฟ แล้วก็อาศัยธาตุลมผ่าน ทางสายสะดือของแม่นะทางสายสะดือของเราแหละไม่ใช่ของแม่ทางรก พอหลุดออกมานะก็มาหายใจด้วยตัวเอง เวลาเราจะตายนะมันกลับข้าง ไม่ใช่ดินน้ำไฟลมนะ แต่ลมดับไฟดับน้ำดับดินดับกลับข้างกัน ทันทีที่ตาย ลมหายใจระงับแล้วธาตุลมดับ พอธาตุลมดับ ธาตุไฟในตัวเราก็ดับ มันจะค่อยๆดับนะมันจะความร้อนเนี่ยค่อยหายไป มันจะเริ่มเย็นมาจากปลายเท้าขึ้นมา เย็นส่วนที่เป็นอยู่ตอนปลายกันค่อยๆเย็นขึ้นมาขึ้นมา ความเย็นขึ้นมาเยอะๆสุดท้ายก็ตัวก็เย็น ธาตุไฟดับ ธาตุน้ำ ก็แยกตัวออกไป น้ำเหลืองไหลอะไรนะ ที่ปัสสาวะราดเลยก็มีนะคนตาย เนี่ยธาตุน้ำก็แยกตัวออกไปสุดท้ายก็เหลือแต่ธาตุดิน เหลือธาตุดินแห้งๆอยู่ น้ำระเหยไปหมดแล้ว เนี่ยร่างกายไม่มีอะไรร่างกายก็เป็นวัตถุธาตุ ที่มีจิตเข้ามาครอบครอง ถึงวาระที่จิตพรากออกไปแล้วไม่มาครอบครอง ธาตุต่างๆก็แยกตัวออกไป งั้นร่างกายจริงๆก็เป็นแค่วัตถุธาตุ เอาเข้าจริงไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ตัวเราตัวเขา ธาตุทั้งหลายเป็นสมบัติของโลก มันมีมาก่อนเราจะเกิดซะอีกใช่ไหม ธาตุต่างๆที่มารวมกันเป็นตัวเรานี่ มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ดินมันก็มีมาก่อนแล้วใช่ไหมน้ำมันก็มีมาก่อนแล้วลมไฟมันก็มีมาก่อนแล้ว เราก็แค่ยืมธาตุของธรรมชาติมาใช้ ไปประมวลเอาธาตุของธรรมชาติมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะด้วยกำลังของกรรม มีชนกกรรมนะ ให้ผล ทำให้เราเกิดขึ้นมาอย่างนี้ มีร่างกายแล้วก็มีจิตวิญญาณคลองอยู่ เนี่ยเรามีสติ เรียนรู้ร่างกายไปเรื่อยๆเห็นร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา เป็นแค่วัตถุธาตุที่เรายืมของโลกมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราว แล้ววันหนึ่งเราก็ต้องคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้โลก สิ่งที่เป็นร่างกายของเราวันนี้วันข้างหน้า อาจจะไปเป็นร่างกายของหนอน เป็นร่างกายของต้นไม้นะ ต้นไม้ก็กินเราเข้าไป เป็นสารอาหาร หรือไปเป็น ถนนให้คนเดิน กลายเป็นดินเป็นอะไรไป บางทีก็ไปอยู่ในน้ำทะเลอะไรเงี้ยอยู่ในแม่น้ำกระจายกระจายไป ลมหายใจที่เราหายใจเนี่ย มันคนอื่นมันก็เอามาหายใจมาก่อนเราแล้ว เราก็แค่ยืม ลมหายใจ เอามาใช้ ลมที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้เลยนะคนอื่นหายใจมาก่อนหรือเปล่าหมามันหายใจมาก่อนหรือเปล่านะเลยลมมันเนี้ย เนี่ยธาตุมันหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะ เห็นแล้วก็ควรสลดสังเวชไม่น่ายึดถืออะไร ไม่ใช่ของดีของวิเศษอะไร ยืมเข้ามาใช้ไม่ใช่ของสะอาดหมดจดด้วย ถึงวันหนึ่งก็ต้องคืนเจ้าของคืนให้โลกไป ส่วนจิตใจนั้นก็เกิดดับหมุนเวียนไปตามกรรม มีกรรมชักพาไป ตายด้วยจิตที่เศร้าหมอง ก็พาไปสู่ภพที่ไม่ดี ไปทุคติ นะ ตายไปมีบุญหนุนส่ง จิตใจเบิกบานแจ่มใสก็มีสุคติเป็นที่ไป งั้นเราอยู่กับโลกนี้เราอยู่ชั่วคราว อย่าหลงโลกนักเลย อยู่ชั่วคราว อาศัยเขาอยู่ วันหนึ่งเจ้าของก็ทวงคืนนะ ตอนจะทวงคืน ธรรมชาติ ก็สอนบทเรียนให้เรานะ ทุกข์นะ วันที่จะตาย ร่างกายจะแตกจะดับ ความทุกข์มันก็ประดังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ ถึงจุดหนึ่งที่ร่างกายมันทนไม่ไหว จิตมันตัดความรับรู้ทางกายออกไปแล้ว เหลือกระบวนการทำงานทางใจแล้วคราวนี้ กายนี้ถูกทิ้งไปก่อนเลยจิตมันไม่เอาแล้ว เป็นการกระบวนการที่มันทำงานทางใจแล้วมันจะไปสร้างภพใหม่หรือเปล่า ดูแล้วก็น่าสลดสังเวชนะ พวกเราต้องตายแล้วตายอีกเจ็บแล้วเจ็บอีก แต่เจ็บแล้วไม่จำ เพราะจำไม่ได้ เราแต่ละคนผ่านความตายมามากมายมหาศาลนับไม่ถ้วน แต่เราไม่เข็ด เพราะเราลืม เราจำไม่ได้